มามาแล้วครับ มาเอาแนวมันไปไว้ มาเอาในมันไปหว่าน มาเอาแนวขี้คร้านไปไว้ถ้าตื่นสาย มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วครับมื้อนี้ครับเอส สราวุธคอกวัวฟาร์มครับสิพาพี่พาน้องครับ มาเบิ่งหญ้าแพงโกล่านะครับของเอส สราวุธคอกวัวฟาร์มนะครับ มื้อนี้นะครับ มาเบิ่งหญ้าแพงโกล่านะครับพอดีว่า ผมว่าหญ้าแพงโกล่าของผมนะครับมีหญ้าธรรมชาติขึ้นแจมนะครับขึ้นแจมหลายนะครับมื้อนี้ก็เลย มาตัดหญ้านะครับที่มันขึ้นแจมหญ้าธรรมชาติขึ้นแจมหลายนะครับ ไปให้งัวนะครับของเอส สราวุธคอกวัวฟาร์มแล้วก็มาเบิ่งส่วนที่ ผมเอาปุ๋ยยูเรียนะครับใส่ หลายเกินไปนะครับ มันก็สิเป็นสีเหลืองๆนะครับก็เลยสิตัดออกนะครับให้ขึ้นใหม่นะครับเพราะว่า ใส่ปุ๋ยยูเรียหลายนะครับประเด็นนะครับปัญหานะครับของเอส สราวุธคอกวัวฟาร์มนะครับก็คือใส่ปุ๋ยยูเรียหลายนะครับเฮ็ดให้หญ้า มันขึ้นบ่สม่ำเสมอนะครับขึ้น หม้องหนาหม้องบางนะครับตอนนี้ก็ แต่ว่าส่วนมากก็หนานะครับของเอส สราวุธคอกวัวฟาร์มนะครับเบิ่งนะครับหม้องนี้นะครับ ติดยูเรียนะครับติดปุ๋ยยูเรียนะครับใส่หลายเกินไปนะครับ หม้องพอดีนะครับก็งามนะครับหม้องเนาะหม้องหลายก็ก็เหลืองนะครับผมก็เลยสิมาตัดออกนะครับเพราะว่า มันมีหญ้าธรรมชาติแจมนำนะครับก็เลยสิมาตัดออกนะครับให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับอีกล็อกหนึ่งนะครับใส่พอดีนะครับนี่นะครับกำลังงามนะครับ กำลังสวยเลยเดียวกันนะครับนี่ ล็อกนี้นะครับกำลังสวยนะครับแถวนี้นะครับเพราะว่าผมแบ่งเป็นสองล็อกนะครับล็อกหนึ่งนะครับผมตัดไปแล้วนะครับล็อกที่สองนี่คือล็อกนี้นะครับที่แบ่งให้พี่ให้น้องนะครับใครสนใจนะครับพันธุ์หญ้าแพงโกล่านะครับสามารถติดต่อได้นะครับเบอร์ศูนย์ เก้า แปด สอง สี่ เจ็ด สี่ หก ห้า สองนะครับเอส สราวุธคอกวัวฟาร์มนะครับหรือว่าติดต่อทาง Facebook ได้นะครับทางเอส สราวุธคอกวัวฟาร์มนะครับ เฮ็ดทีละเล็กทีละน้อยนะครับจากคอกงัว มันต้องเป็นฟาร์มล่ะพี่น้องเอ้ย นะครับมื้อนี้นะครับก็มาอัปเดตนะครับหญ้าแพงโกล่านะครับให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับหลังจากเลิกการเลิกงานนะครับผมนะครับ ก็มาตัดหญ้านะครับ ก็สิขีดตะเวนนะครับก็เป็นสีแดงๆแหน่จักหน่อยนะครับเพราะว่ามาเอาหญ้ายามมื้อแลงนะครับ มาอัปเดตหญ้านะครับให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเพราะว่าหญ้าแปลงนี้นะครับผมเอารถไถเหยียบนะครับที่แรกผมว่ามันสิตายนะครับเพราะว่าน้ำท่วมนะครับ ผมก็เลย ใจออกนะครับเห็นหญ้านะครับหลังจากน้ำท่วมแล้วนะครับเห็นหญ้าแล้วนะครับกลับมามี กอมีเหง้านะครับมี ขึ้นเป็นแผงนะครับขึ้นเป็นเครือเป็น อันนี้ขึ้นนะครับผมก็ดีใจนะครับ นี่นะครับหญ้านะครับเนื้อประมาณหนึ่งฟุตนะครับหรือว่าหนึ่ง ไม้บรรทัดนะครับสามสิบ เซนติเมตรนะครับ หนึ่ง ประมาณนะครับ เบิ่งการตัดหญ้านะครับของเอส สราวุธคอกวัวฟาร์มนะครับ การตัดหญ้านะครับของเอส สราวุธคอกวัวฟาร์มนี่ก็คือไปกลับเลยนะครับ ไปกลับนะครับในกองเดียวกันนะครับ เพราะว่าคันแม่นเราตัดไปแล้วนะครับจะ คันตัดไปข้างเดียวนะครับ มันสิเป็นกระจายนะครับ การเก็บหญ้าของเรามันก็สิยากนะครับ ผมก็เลยตัดไปกลับนะครับ กางเกงขาสั้นนี่นะครับพี่น้อง เพราะว่ามายามมื้อแลงนะครับ มาเอาหญ้าให้งัวนะครับ เอาหญ้าให้งัวนะครับ ก็เพราะว่าหลังจากเลิกการเลิกงานนะครับ ก็ลวงมาเลยนะครับ มาตัดหญ้าให้งัวนะครับ หญ้าแพงโกล่านะครับ ผมตัดนะครับ ตัดอยู่ประมาณสี่ แถวนะครับ สี่แถวนะครับ ก็ดูประมาณนี้นะครับ สี่ถึงห้าแถวนะครับ เพราะว่า ตัด สี่ถึงห้าแถวนี่ก็ได้รถกระบะหนึ่งนะครับ เพราะว่าหญ้าถือว่างามด้วยทีเดียวนะครับ เพราะว่า หดนะครับ ผมก็ใส่สปริงเกอร์หดนะครับ สปริงเกอร์ตัวใหญ่นะครับ รดน้ำนะครับ วันเว้นวันนะครับ ผมบ่ได้หดทุกมื้อนะครับ แล้วก็บ่มีคลองชลประทานนะครับ ก็ต้องใช้น้ำใดนะครับ เป็นการ ให้น้ำนะครับ เบิ่งหญ้านะครับ ตอนนี้นะครับ มันจะมีหญ้าขนนะครับ อยู่โซนทาง ติดถนนนะครับ มันจะมีหญ้าขนปนขึ้นมานำแน่นะครับ เพราะว่านี่แหละครับ เต็มรถคันนี้แหละครับ ผมว่ามื้อนี้เต็มพอดีครับ เพราะว่า กะเบิ่งนะครับ กะเบิ่งว่าสิเต็มบ่นะครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ เต็มพอดีนะครับมื้อนี้ มาเอาหญ้าให้งัวนะครับ มาอัปเดตหญ้าให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ เป็นกำลังแรงอกกำลังแรงใจให้เอส สราวุธคอกงัวฟาร์มนะครับ ไผเฮ็ดดีสุกยูซอยสู้อย่าย้านลืนเพิ่นว่าไผเฮ็ดผิดให้ซอยเว้าไผแก้ดอกซอยกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับ เอส สราวุธคอกวัวฟาร์มด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม